บรรยากาศในกลางทงของมื้อนี้ นำพาเอาอีกหนึ่งบรรยากาศกับการ ที่หลายผู้หลายคน ดีใจนำ โดยเฉพาะผู้เป็นชาวไร่ชาวนา ผู้ข้านำพามาเบิ่งวิธีการเก็บผลผลิต ของชาวไร่ชาวนากันเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่ เบ้ยซ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ามาเบิ่งมาเบิ่งมาดิมาเบิ่งพี่น้อง ภาพสวยๆภาพงามๆ อ่ะไปเรื่อยๆพี่น้องบาทที่นี่ ฟังเสียงฟังเสียงพี่น้อง ดูกันยาวๆดูกันยาวๆวันนี้ กับรถเกี่ยวข้าวขนาดใหญ่พี่น้องเบ้ยเบิ่งแม่มามาเบิ่งกำลังสิไหลออกแล้วพี่น้อง กำลังกำลังกำลัง ไหลออกแล้ว อ่ารอสักครู่พี่น้องรอสักครู่เอามื้อนี้ผู้ขาพายเบิ่งยาวๆมื้อนี้ อ่าเบิ่งแบบนี้ล่ะพี่น้องเบ้ยกำลังไหลออกพี่น้อง เดี๋ยวเราผู้ขาเบิ่งพามาเบิ่งผลเขากำลังไหล กำลังไหลกำลังไหลพี่น้องโอ้ยรถอีแตนแม่เนาะรถบรรทุก รถเกษตรกรขนาดแท้เลยพี่น้องนี่ บรรทุกเขาบรรทุกของนี่ต้องอันนี้ล่ะพี่น้อง เอ้ยรถขนาดใหญ่ เจ้าช้างไวไฟหมดแล้วพี่น้องพวกล่ะเห็นปะ โอ้ผู้ขาอ่านถืออยู่ได้เนาะ เจ้าช้างไวไฟเบ้ยสุดยอดสุดยอด ความอลังการความใหญ่ ไหลโจกโจกลงโยมพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบ้ย ดูกันเพลินๆกับการ เก็บผลผลิตในช่วงนาปีของปีนี้เด้อพี่น้องเด้อ ปุ่นผู้ผู้ควบคุม อยู่เทิงรถปุ่นพี่น้องว้า อ่าไหลลงแล้วไหลลงแล้วพี่น้อง เอ้ย อ่อนซ่อนเด้เม็ดเขาไหลออกพี่น้อง พูดอ่ะ เอ้ยรถคันใหญ่ๆซะแล้ว มีหอนนกน้ำพร้อมเลยพี่น้องคุณเห็นบ่นกเอี้ยง มันมาหากินพวก อ่าเมื่อเวลารถเหยียบมาพวกกุ้งพวกปลาซิว นกมันจะ ชื่นชอบมัก มาหาอยู่หากินเมื่อเวลามีรถนะจะเป็นรถเกี่ยวเนี่ยรถเกี่ยวเขานี่แหละพี่น้องบ่ว่าจะเป็น รถไถนาอ่าเมื่อเวลา เจ้ามาเหตุการณ์เหตุงานนกพวกนี้ล่ะพี่น้องมันจะมา หากิน ตามน้ำตามไร่นาแบบนี้ล่ะ อ่าปีนขึ้นไปเบิ้งแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ข้าพาไปเบิ้งข้างหน้าบาทที่นี่ อันนี้ด้านหน้ารถเกี่ยวพี่น้องเป็นแท็กซี่ล่ะเด้อหน้ารถเกี่ยว โอ้ยอ่อนซ่อนตะนกเหรอพี่น้องบินแตกแซวแซวอยู่อยู่พุ่น เอ้ย อ่าให้เบิ้งแบบนี้ล่ะพี่น้อง นี่นี่มาเบิ้งข้างหลัง เมื่อเวลาเขามันตกลงบาทที่นี่ โอ้ สีอาจจะบ่สวยปานใดเด้อพี่น้องเด้อทางนี้ อ่าให้เบิ่งแบบนี้ละ อ้าว สวยๆงามๆ กับฤดูกาลเก็บผลผลิตของชาวไร่ชาวนา ใกล้เบิดแล้วล่ะพี่น้อง อ่ะคลิปนี้อำลาพระจากอำลาป้าอวยไป มาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวแล้วก็มา แสดงความดีใจสำหรับผลผลิตในช่วงปีนี้กับเจ้าของนาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่ะคลิปนี้บ๊ายบายไปแล้วเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าว่ากันใหม่ กับรถเกี่ยวข้าว ผู้ข้าไปแล้วในคลิปนี้บ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีครับ